วันที่ 28 อ่านโจทย์ในหนังสือตัวเอง ไปชำระหนี้ให้ร้านพลอยครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ เราซื้อสินค้าจากร้านพลอยวันที่เท่าไหร่นะลูก วันที่ 25 ซึ่งวันนี้วันที่ 28 ที่เราชำระครึ่งหนึ่ง 28 ลบ 25 เท่ากับ 3 อยู่ในเงื่อนไขที่จะต้องได้ส่วนลดหรือไม่ อยู่คำว่าครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ไปดูซิว่าเจ้าหนี้การค้าร้านพลอยที่เราซื้อสินค้าร้านเขามันตั้งเครดิตไว้เท่าไหร่ 12,840 อยู่วันที่ 25 ใช่ไหม 25 แล้วมีการรับคืนส่งคืนอะไรหรือไม่ ไม่มีเนาะไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอา 12,840 หารด้วย 2 เท่ากับ
6,420
ที่มาของตัวเลขนะคะ อันนี้คือ 1 ที่เราจะต้องหา ต่อมา 2 ที่เราจะต้องหาคือส่วนลดลับ ส่วนลดลับครูก็จะยังย้ำให้อีกว่าเอายอดที่ซื้อสินค้าจริงๆ ไม่บวกภาษีซื้อภาษีขายไม่บวกนะคะ ส่วนลดลับที่เราจะได้รับ เพื่อนบอกว่ามีคนนึงบอกเอายอดซื้อจริงๆ ยอดซื้อจริงๆเขาเท่าไหร่ 12,000 12,000 เนาะ เพราะว่ามันยังไม่ได้รวมภาษีอะไรทั้งนั้นนะครู หนูจะเอา 12,000 นี่แหละมาหาร 2 เลย มันได้เท่ากับ 6,000 นี่คือวิธีคิดที่ 1 ส่วนวิธีคิดที่ 2 คือเอา
6,240
6,240 คูณด้วย
หารด้วย 107 ค่ะ
หารด้วย 107 ก็จะเท่ากับ เท่าไหร่
200
เท่ากับ 240 ตัวนี้คือเป็นภาษี เราก็จะเอา 6,240 ลบภาษีออก มันก็จะเหลือ 6,000 วิธีนี้เป็นวิธีคิดที่ 2 นะคะ ถามว่าครูแล้ววิธีไหนมันดีกว่ากัน วิธีที่ 2 เพราะถ้าเกิดหนูไปเจอกรณีที่เขาไม่ได้แยกมาให้อ่ะ ไม่ได้แยกภาษีซื้อภาษีขายมาให้เราคิดเองอ่ะ บางทีเขาอาจจะรวมมาให้เลยว่าซื้อสินค้าอยู่ที่ 12,840 รวมภาษีซื้อแล้ว เนี่ย กรณีเนี้ยหนูจะต้องมาแยกภาษีอีกอยู่ดี ถ้าสมมุติหนูทำวิธีที่ 2 หนูก็จะได้รู้เลยว่า อ๋อ เราแค่ทำการแยกภาษีมันออกแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งรู้แล้วเนาะ 6,000 มาจากไหน 6,000 คูณ 3% ได้เท่ากับ 180 เงินสดที่เราจะต้องจ่ายมันก็คือผลต่างเอา 6,420 ลบกับ 180 เงินสดที่เราจะต้องจ่ายครั้งนี้ก็คือ 6,240 บาท วิธีแบบต่อเนื่องและสิ้นงวดชื่อบัญชีที่แตกต่างก็คือส่วนลดลับกับสินค้าคงเหลือนะคะ ต่อมาวันที่ 29 อ่านโจทย์ในหนังสือ การบันทึกบัญชีเหมือนกันทั้ง2วิธีเดบิตค่าใช้จ่ายในการบริหารเดบิตดอกเบี้ยจ่ายถ้าไม่บอกว่าจ่ายด้วยอะไรให้จ่ายด้วยเงินสดนะคะก็ยอดบวกกันปกติวันที่ 30 บอกว่า จ่ายชำระหนี้ให้ร้านแก้วแล้วก็รวมภาษี เราจะทำการจ่ายชำระหนี้ครั้งนี้เขากำหนดยอดมาให้ก็คือ 10,700 บาทอย่างที่ครูบอกไปก่อนหน้านี้ว่าบางกรณีเขาจะกำหนดยอดมาให้เลยซึ่งเขาจะบอกเราด้วยว่ามันรวมภาษีซื้อแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่คิดส่วนลดเราจะต้อง เอายอดที่มันยังไม่รวมภาษีถูกต้องไหม นี่แหละที่ครูถึงบอกว่าให้ใช้วิธีที่2จะดีกว่าเราจะได้แยกเป็นว่าภาษีซื้อเท่าไหร่ตัวสินค้าที่เราซื้อจริงๆมันเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตัว 10,000 ตัวเนี้ยมันก็จะมาจาก 10,700 คูณ 7 หาร 107 มันจะเท่ากับ 700 แล้วเราค่อยเอา 10,000 เนี่ยมาลบกับ 700 มันก็จะเท่ากับ 10,000 บาท แล้วเราค่อยเอาไปคิด 2% ครั้งนี้นะคะเจ้าหนี้การค้าร้านแก้วโจทย์กำหนดมาเลยว่า 10,700 บาท ส่วนลดเนี่ยก็จะเอา 10,000 คูณกับ 2% นะคะอันนี้คือ 1 ที่เราได้มา 2 ที่เราต้องหาและ 3 เงินสดก็คือผลต่าง 10,700 ลบกับ 200 เราจะจ่ายเงินสดอยู่ที่ 10,500 บาท ทั้ง2วิธีชื่อบัญชีที่แตกต่างคือบัญชีส่วนลดลับและสินค้าคงเหลือแต่ตัวเลขเหมือนกันนะคะ สุดท้ายวันที่ 31 โจทย์บอกว่าโอนปิดบัญชีภาษีซื้อแล้วก็ ภาษีขายนะคะที่ทำ ปกติภาษีขายมันอยู่ฝั่งเครดิตใช่ไหมเวลาปิดเราจะปิดเข้าฝั่งเดบิตภาษีซื้อปกติจะอยู่ฝั่ง เดบิตเวลาปิดเราจะปิดฝั่ง เครดิต นี่คือที่มาของเดบิตภาษีขายแล้วก็เครดิตภาษีซื้อก็คือปิดสลับฝั่งนะคะทีนี้ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยครูอยากให้หนูทำเป็นอย่างนี้ไว้ลูกเดบิตภาษีขายแล้วก็เว้นไว้1บรรทัดค่อยเครดิต ภาษี ซื้อเพราะเราไม่รู้ว่าภาษีมูลค่าเพิ่มผลต่างมันจะอยู่ด้านไหนนึกออกไหม ถ้ามันอยู่ฝั่งเดบิตเราก็สามารถที่จะ ภาษี มูลค่าเพิ่มไปได้เลยหรือถ้ามันจะอยู่ฝั่งเครดิตหนูก็มาภาษี มูลค่าเพิ่มแค่นี้เอง เพราะว่าเวลาตีรายวันทั่วไปเราไม่ต้องใส่ไอ้ตัวเดบิตเครดิตตัวนี้อยู่แล้วใช่ไหม นั่นแหละให้เว้นไว้หนึ่งบรรทัดก่อนนะคะภาษีซื้อกับภาษีขายหามาจากไหนทีนี้ภาษีซื้อ เดบิตเครดิตแล้วก็ภาษีขาย เดบิต เครดิตมาหาช่วยกัน ดูในหนังสือของตัวเองตั้งแต่วันที่1เป็นต้นมา ว่ามีภาษีซื้อด้านไหนภาษีขายด้านไหนบ้างไล่มาให้ครูลูก วันที่2อะไร
ภาษีซื้อ
ฝั่ง
เดบิต
เท่าไหร่
1,050
1,050ต่อ
ก็วันที่9
ภาษีซื้ออยู่ฝั่งเครดิต56 บาท
56 บาทภาษีซื้อเครดิต ต่อ
ภาษีขายอยู่เครดิต 1,400
1,400
วันที่20ภาษีขายอยู่เดบิต70 บาท ภาษีซื้อ
840เดบิต
เดบิต840
840
1,120
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วนะคะทีนี้เอาภาษีซื้อฝั่งเดบิตบวกกันให้ครู
190
1,890 เครดิตไม่ต้องบวกเราก็จะเอาฝั่งเดบิตกับเครดิตมาทำอะไรกัน มาลบกันลบกับ56ได้เท่าไหร่คะ
834
1,834ต่อมาภาษีขายแล้วลูก 2,520 ลบกับ
70
เท่ากับ
2,450
2,450 นี่คือที่มาของตัวเลขฝั่ง ภาษีซื้อและภาษีขาย ได้ไหมนี่ที่เราหาได้ ครูแล้วภาค่าเพิ่มมันจะไปอยู่ด้านไหนภาษีมูลค่าเพิ่มมันก็จะไปอยู่ฝั่งที่ ตัวเลขมันน้อยเพื่อที่เราจะทำให้ยอดมันเท่ากันหรือว่า balance นั่นเองนะคะข้อนี้ภาษีมูลค่าเพิ่มมาอยู่ฝั่งเครดิตด้วยยอด616 บาทซึ่งเราก็จะเอาเป็นผลต่าง2450ลบกับ 3 4 นะคะ ต่อมาดูที่เขาอธิบาย กิจการจะต้องนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่ม ภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป โดยบันทึกบัญชีดังนี้ เห็นไหมว่าวันที่ 31 เมื่อเขาหาภาษีมูลค่าเพิ่มได้ เขาจะมาทำการกลับรายการมันลงมาณวันที่เรา ทำบัญชีวันสุดท้ายนะคะ ซึ่งถ้าภาษีมูลค่าเพิ่มมันอยู่ฝั่งเครดิตใช่ไหมคะที่เราคำนวณได้ เวลากลับเรากลับมาอยู่ฝั่งเดบิต เพราะฉะนั้นเครดิตจึงเป็น เจ้าหนี้กรมสรรพากร แต่ว่าถ้า ภาษีมูลค่าเพิ่มมันอยู่ฝั่งเดบิต เวลาปิดบัญชีหนูจะต้องปิดเข้าฝั่ง เครดิตก็คือ ภาษีมูลค่า เพิ่ม เจ้าหนี้กรมสรรพากรจะอยู่ฝั่งไหน
เดบิต
ฝั่ง เดบิต ซึ่งถ้าอยู่ฝั่งเดบิตเราจะใช้ชื่อบัญชีว่าเจ้าหนี้หรือไม่ เราจะใช้ชื่อบัญชีว่า
ลูกหนี้
กรมสรรพากร ระหว่าง 1 กับ 2 ตัวไหนที่หนูจะต้องได้รับคืนภาษี ก็คือวิธีที่ 2 ก็คือเรารอให้กรมสรรพากรคืนเงินมาให้กับเราใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าภาษีซื้อเรามันมากกว่าภาษีขายเราจะต้องทำการขอคืนภาษีนั่นเอง โอเคไหม ณ วันที่ 15 ของเดือนถัดไปนะคะ เราก็จะทำการ จ่ายภาษีแล้วทีนี้ เมื่อเราตั้งเป็นเจ้าหนี้ไว้ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเจ้าหนี้ของเราก็จะลดลงนะคะ แล้วก็เครดิตด้วยเงินสด 616 บาท แต่ถ้าเป็น ลูกหนี้ล่ะ เราจะเดบิตอะไร เดบิตเงินสดเครดิตลูกหนี้ก็คือกรมสรรพากรคืนภาษีมาให้เราแล้ว โอเค เก่งมาก